สวัสดีนักลงทุนทุกท่านครับผมวันนี้พบกับรายการ UpLevel รายการที่จะพาทุกท่านไปอัพความรู้เปิดประตูสู่โลกการลงทุนกันครับวันนี้ผมขอประเดิม EP แรกด้วยการที่จะพาทุกท่านเนี่ยนะฮะไปรู้จักกับตลาดหุ้นสหรัฐให้มากขึ้นมีดัชนีอะไรที่รายย่อยอย่างเราเนี่ยนะครับจะต้องติดตามและแต่ละดัชนีเนี่ยนะครับมีเกณฑ์อย่างไรในการคัดเลือกหุ้นเข้ามาคำนวณเดี๋ยววันนี้ผมจะเล่าให้ฟังครับตลาดหุ้นเนี่ยนะครับมีอยู่ทั่วมุมโลกแต่การที่ประเทศใดจะก้าวขึ้นมามีบทบาททางเศรษฐกิจบนเวทีโลกได้ส่วนมากก็จะใช้ตลาดหุ้นเนี่ยแหละฮะเป็นเครื่องมือในการระดมทุนเพื่อขยายเศรษฐกิจให้เติบโตขึ้นไปได้ แต่ถ้าจะให้พูดถึงตลาดที่ใหญ่ที่สุดในโลกเนี่ยนะครับคงจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานั่นเองซึ่งปัจจุบันเนี่ยนะครับมีมูลค่าตลาดสูงถึงราวๆ 53.3 ล้านล้านดอลลาร์สหรัฐเลยนะครับถือว่าเป็นตลาดหุ้นที่ใหญ่ที่สุดในโลกเป็นที่พูดถึงมากที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ฮะ ในสหรัฐนะครับมีตลาดหุ้นหลัก 2 แห่งด้วยกันครับเริ่มมาจาก New York Stock Exchange นะครับที่ก่อตั้งมาตั้งแต่ปีคศ 1792 นับถึงปัจจุบันเนี่ยก็มีอายุกว่า 230 ปีหรือ 2 ศตวรรษเข้าไปแล้วครับและด้วยความเก่าแก่ของมันนี้บริษัทที่จดทะเบียนในตลาดก็จะประกอบไปด้วยบริษัทขนาดใหญ่ที่ดำเนินธุรกิจมาอย่างยาวนานเช่น Walmart IBM หรือ General Electric ครับ ส่วนบริษัทน้องใหม่ไฟแรงโดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีเนี่ยนะครับก็จะมาจดทะเบียนในอีกตลาดหนึ่งนะครับซึ่งชื่อว่าตลาดหุ้น NASDAQ หรือตลาด NASDAQ Stock Exchange นั่นเองครับซึ่งเป็นเหมือนกับน้องชายของ New York Stock Exchange เลยก็ว่าได้เพราะว่าก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 1971 หรือ 51 ปีเท่านั้นเองครับ และที่เจ๋งเลยนะครับตลาดนี้เนี่ยไม่มีสถานที่ตั้งเป็นรูปธรรมครับการซื้อขายทั้งหมดถูกซื้อขายผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์นะครับซึ่งตลาดนี้เนี่ยจะเป็นที่ทุกท่านเนี่ยจะพบกับหุ้นบริษัทเทคขนาดใหญ่อย่างเช่น Apple Alphabet หรือว่า Netflix นั่นเองครับ ส่วนการจะติดตามความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นนั้นเราจำเป็นต้องมีดัชนีไว้ใช้ในการดูการเปลี่ยนแปลงของราคาหุ้นในตลาดครับโดยดัชนีจะเป็นการเอามูลค่าหุ้นทั้งหมดมาคำนวณและทำให้เป็นเลขตัวเดียวเพื่อให้ง่ายต่อการติดตาม ดัชนีหลักๆของตลาดหุ้นสหรัฐนั้นจะมีอยู่ 3 ดัชนีด้วยกันครับเริ่มต้นที่ดัชนี S&P 500 เป็นดัชนีที่ติดตามบริษัทที่มีขนาดใหญ่ที่สุด 500 อันดับแรกของทั้ง 2 ตลาด โดยบริษัทเหล่านั้นเนี่ยนะครับนอกจากจะวัดกันที่มูลค่าตลาดที่ต้องไม่ต่ำกว่า 11.8 พันล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐแล้วจะต้องมีสภาพคล่องสูงและมี Free Float หรือจำนวนหุ้นในมือผู้ถือหุ้นรายย่อยไม่ต่ำกว่า 10% และที่สำคัญเลยนะครับผลการดำเนินงาน 4 ไตรมาสล่าสุดจะต้องรวมกันแล้วเป็นกำไรด้วยถึงจะมีสิทธิ์ในการคำนวณเข้าดัชนี S&P 500 ดัชนีนี้เนี่ยถือว่าเป็นตัวแทนของเศรษฐกิจสหรัฐได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวครับ ส่วนดัชนีที่2นะครับก็คือดัชนีดาวโจนส์หรือดาวโจนส์30 มีแนวคิดคล้ายๆกับ S&P 500 เลย แต่ดาวโจนส์เนี่ยไม่มีเกณฑ์ที่แน่นอนในการเลือกหุ้นเข้ามาคำนวณ หลักๆจะวัดมูลค่าเฉพาะ 30 บริษัทที่ประเมินแล้วว่ามันคือ 30 บริษัทที่สำคัญของเศรษฐกิจอเมริกา เช่น Microsoft Visa หรือ Apple และสุดท้ายเลยนะครับก็คือดัชนี NASDAQ หรือ NASDAQ 100 ซึ่ง NASDAQ เนี่ยนะครับถือว่าเป็นดัชนีที่รวมหุ้นน้องใหม่ไฟแรง 100 ตัวเข้ามาคำนวณเป็นดัชนี โดยเฉพาะกลุ่มเทคโนโลยีที่คิดเป็น 56% ของทั้งหมดเลย เรียกได้ว่าถ้าจะติดตามความเคลื่อนไหวของหุ้นกลุ่มเทคในสหรัฐเนี่ยนะฮะก็สามารถติดตามดัชนี NASDAQ กันได้เลยครับ โดยเกณฑ์ในการเลือกหุ้นเข้ามาคำนวณในดัชนี NASDAQ 100 นั้น ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยครับ อันดับแรกเลยคือต้องเป็นหุ้นที่จดทะเบียนในตลาดหุ้น NASDAQ Stock Exchange มาก่อน จากนั้นก็จะเรียงตามมูลค่าตลาด ซึ่งบริษัทที่มีมูลค่าตลาดใหญ่ที่สุด 100 อันดับแรก ก็จะถูกคำนวณอยู่ในดัชนี NASDAQ 100 นั่นเองครับ และหวังว่าเนื้อหารายการในวันนี้จะทำให้ทุกท่าน up level ข้อมูลในการลงทุนไปอีกระดับหนึ่งได้ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ช่อง TISCO Fun Station ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ